สวัสดีค่ะทุกคน แต้มภัทรานิษฐ์ Reborn Idol Gen 2 นะคะ ปกติแล้วนะคะ แต้มอยู่บ้านนะคะ work from home ทุกวันเลย 8 ชั่วโมงเนี่ยแต้มอยู่แต่กับหน้าจอนะคะ ปรากฏว่าหน้าเริ่มหมองคล้ำนะคะ หน้าเริ่มแบบหยาบกร้านนะคะ เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวขึ้นมานะคะ แต้มก็เพิ่งจะมารู้ว่าแสง blue light จากหน้าจอ รังสีอินฟราเรดจากหน้าจอ ทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำร้ายผิวหน้าของเราได้ด้วย ตอนนี้แต้มไม่กลัวแล้วว่าแต้มมีตัวช่วยค่ะทุกคน นี่เลยเท่เด้ Hive นะคะ Ultra Protect Face and Body นะคะ Sunscreen SPF 50 บวก PA 4 บวก ตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมที่แต้ม love มากๆเลย ก็คือนวัตกรรมโพลูกาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่ช่วยปกป้องเราจากรังสีอินฟราเรดและแสง blue light นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะอ่อนโยนต่อผิวมากๆเลยนะคะ ใช้ที่หน้านะคะก็มั่นใจมากๆเลยนะคะ ทาทั่วตัวก็ได้นะคะ ปกติแต้มเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้สามารถใช้ได้แบบไม่ต้องกังวลเลย เพราะเขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอม และไม่มีน้ำมัน mineral ค่ะ แถมยังช่วยนะคะทำให้เรานะคะ ผิวกระจ่างใสแล้วก็ไม่แก่ก่อนวัยด้วยค่ะ สาวยุคออนไลน์อย่างเราอย่าปล่อยให้แสงหน้าจอมาทำร้ายผิวเราได้นะคะ